ไปไม้ไปไม้พี่น้องหญิงชายไปเชียร์กีฬานุกหนักหนา กีฬาสมานฉันท์ประตูเมืองใต้อบจ.ร่วมใจให้สานสัมพันธ์เชียร์ให้มันของดีลือลั่นคู่เมืองชุมพร เดินชิวชิวอำเภอประทิวที่อ่าวทุ่งสร้างก็ทะลุสุขจังไปกับใครอุ่นใจเสมอ
เข้ามาถึงแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศรู้สึกว่าคึกคักมากแล้วก็เห็นพลังของ พี่น้องที่มาจากท้องถิ่นต่างๆเห็นถึงความเข้มแข็งความร่วมมือร่วมใจที่จะเป็นพลังในการพัฒนาจังหวัดชุมพร
ค่ะเมื่อปีที่แล้วท่านผู้ว่าก็มาเป็นประธานใช่ไหมคะ
มาปีแล้วก็มา
บรรยากาศปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันไหมคะหรือว่ายังไง
ผมคิดว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักขึ้นทุกปี
ค่ะ
แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะมาร่วมมือร่วมใจกันเพราะว่า ถ้าร่างกายของทุกคนแข็งแรงก็จะมีพลังกายพลังใจที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ผมต้องบอกพี่น้อง นะครับว่าการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยได้จัดกีฬาอบจ.คัพขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่พี่น้องประชาชนคนชุมพรรอคอยและรู้จักอบจ.มากมากจริงทีเดียวนะครับเพราะนั้นผมเองในฐานะที่ทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็พยายามสืบสานแนวทางที่ อบจ.เคยทำมา
ค่ะ
เราก็สืบสานต่อแต่ว่าเราจะเพิ่มคุณภาพให้มันคับแก้วแล้วก็มีความมีมาตรฐานโดยเฉพาะในช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ
รอบรองชนะเลิศโดยเฉพาะฟุตบอล
ค่ะ
นะครับมันเป็นกีฬาปะทะ
โอ้โห
และทุกปีก็จะมีปัญหาว่าเวลากรรมการตัดสินอาจจะไม่เข้าตาอาจจะว่า
ค่ะ
คนนู้นได้เปรียบ
ลำเอียงไหม
ลำเอียงไหมเพราะนั้นเราเนี่ยยกมาตรฐานก็คือมี VTR
อ่า
ประกอบในการตัดสินใจ
ดูภาพช้าได้ใช่ไหม
ถูกต้องเลย
เอาแบบว่ามาตรฐานเลยนะคะเข้ามาในการแข่งขันนะ
ใช่ใช่ ใช่
อย่างที่ท่านนายกบอกค่ะเราเปิดกันวันที่ 22 หลายคนนะคะสามารถที่จะติดตามนะผลการแข่งขันตลอดทั้งเดือนเนี่ยได้ที่ไหนบ้างคะท่านนายก
ก็ อันดับแรกก็คือมี Facebook ของอบจ.เพราะฉะนั้นในสื่อโซเชียลทุกช่องทางเนี่ยเราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ได้เห็นว่าเอ๊ะวันนี้อบจ.ได้ แข่งอะไรบ้างใครทีมไหนตำบลไหนเป็นผู้ชนะเราสามารถติดตามได้เลย
แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะรอดูภาพความยิ่งใหญ่ค่ะของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอบจ.คัพกันได้เลยนะคะ
ครับ จ้ะ
ไปไม้ไปไม้พี่น้องหญิงชายไปเชียร์กีฬานุกหนักหนา กีฬาสมานฉันท์ประตูเมืองใต้อบจ.ร่วมใจให้สานสัมพันธ์เชียร์ให้มันของดีลือลั่นที่เมืองชุมพร เดินชิวชิวอำเภอประทิวที่อ่าวทุ่งสร้างก็ทะลุสุขจังไปกับใครอุ่นใจเสมอเช็คอินหาดทุ่งวัวแลนประทับใจที่ได้มาเจอเที่ยวต่อตามอำเภอนำเสนอของดีชุมพร กล้วยเล็บมือนางอำเภอท่าแซะเลืองชื่อของฝากติดไม้ติดมือสักการะกันต่อทำรับรอพันปีกราบสารพ่อตาหินช้างบนบ้านสารกล่าวขอให้โชคดีแสงทองสดใสพาเปิดใจที่บ้านพันวาน กราบพระธาตุสวีเที่ยวหาดทรายรีสวยงามตระหง่าเขาทะลุสวยจังชมปะการังที่เกาะกุลา แดนประตูสวรรค์หุบเหวที่บังบาดาลสักการะกราบกลานเขาวัวฐานสารกรมหลวงชุมพร อำเภอทุ่งตะโกน้ำตกทับช้างสวยงามใจเที่ยวหาดอรุโนไทยกราบไหว้เสด็จในกรมหาดทรายงามน้ำตกสวยมีให้ชมสมบูรณ์ธรรมชาติแวะกราบพระธาตุมุจริน หลังสวนขึ้นชื่อเรื่องลือเรื่องผลไม้ชมแข่งเรือพายเที่ยวปากน้ำหลังสวนมีเรือจำลองลำใหญ่เป็นเมืองเสน่ห์แห่งทุเรียนกวนเที่ยวสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อำเภอละแม่อาบน้ำแร่และทำเขาพลูแหล่งเรียนรู้วิทยาการแม่โจกล้วยหอมทองผลิตภัณฑ์แข่งเรือใบโบราณเทศกาลใหญ่โต หาดทรายสวยทะเลใสท่องไพลน้ำตกจำปูน ดินแดนภูเขาเขียวเที่ยวป่าโต๊ะล่องแพ น้ำตกงามแท้เลื่องลือผลไม้ จิบกาแฟและหมอกสวยงามตระการเบิกบานใจจังหวัดประตูแดนใต้เที่ยวให้สบายที่เมืองชุมพร ไปไม้ไปไม้พี่น้องหญิงชายไปเชียร์กีฬา นายกรองนายกเลขาอบจ.พัฒนาก้าวหน้าร่วมใจสจ.อบต.สามัคคีผู้ใหญ่บ้านกำนันกลมเกลียวดวงใจมิตรภาพเหนือชัยชนะอบจ.ครับที่เมืองชุมพร ไปไม้ไปไม้พี่น้องหญิงชายไปเชียร์กีฬานุกหนักหนา กีฬาสมานฉันท์ประตูเมืองใต้อบจ.ร่วมใจให้สานสัมพันธ์เชียร์ให้มันของดีลือลั่นที่เมืองชุมพร เดินชิวชิวอำเภอประทิวที่อ่าวทุ่งสร้างก็ทะลุสุขจังไปกับใครอุ่นใจเสมอเช็คอินอาทุ่งวัวแลนประทับใจที่ได้มาเจอเที่ยวต่อตามอำเภอนำเสนอของดีชุมพร
ประตูสู่ภาคใต้บอกความหมายเมืองชุมพรเป็นเมืองหน้าด่านสัญจร สู่แดนดินถิ่นดำควานจากที่ชุมนุมพล เป็นชุมชน เมืองสำคัญ สำเนียงเพี้ยนเสียงกันเรียกชุมพล เป็นชุมพรเมืองท่า ที่สำคัญ รูปแพะนั้นเป็นลันจกรด่านเหนือของเมืองนครใน12เมืองนักกษัตริย์
ครับเพลิงถูกจุดขึ้นในสถานต้นเพลิงมีพลุแสงสีเสียงเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ฟ้าณสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพรในวิทยาเยาวชนและประชาชนจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะว่า พิธีเปิดอย่างเป็นทางการกีฬาวันที่ วันที่ 20 เมษายนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ติดตามข้อมูลตามในส่วนค่ะ